สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2565 นะครับ เรามาดูการอัปเดตของเหรียญแต่ละเหรียญกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะขอปิดกระเป๋าไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าขาดทุนย่อยยับนะครับ ก็หลังจากที่มีหมื่นกว่าบาท ตอนนี้ก็เหลือเกือบ 5-6,000 บาทนะครับ เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ 3 จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุด ความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วยนะครับ ก็เป็นอันทำใจกันไปนะครับกับประเด็นก็คือว่าถ้าเราทำใจไม่ได้นะที่จะไปดู กระเป๋าของเราเราก็ต้องปิดกระเป๋าของเราไว้นะครับ เราก็อย่าไปดูมันนะครับ มาอัปเดตที่เหรียญแรกกันนะครับ LUNA นะครับ เห็นบอกมีข่าวว่า มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่1ดอลลาร์แต่ประเด็นก็คือว่า คิดไปคิดมาก็ ยังคงต้องรออีกยาวนานนะครับ เพราะนั้น มันยังคงมีความหวังอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้เหรียญก็ลงมาอยู่ที่ 0.0021 หรือ 20 นะครับ ก็ลบลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็หลายวันก็คริปโตต่างๆ ก็พากันลงนะครับ เราดูกันจากที่เห็นในตอนนี้ก็จะเป็นสีแดงซะส่วนใหญ่นะครับ มันก็ไม่มีทางที่จะเป็นสีเขียวไปได้เลยนะครับ จากตอนนี้ก็คือว่า ราคา LUNA นะครับ ตัวนี้ก็เป็น คลาสสิกนะครับ อยู่ใน Bitkub นะครับ ก็อยู่ที่ราคา 0.0020 นะครับ ก็ลงไป 0.002 2 บาทนะครับ 2 สตางค์ก็ถ้าเกิดเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ยังคง เป็นอย่างเดิมๆนะครับ ภาพเดิมๆของกราฟนะครับ ซึ่ง รายละเอียดเราก็ดูได้แค่นี้นะครับ ถ้าจะดูจะละเอียดจริงๆ ก็ เข้าไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ว่าเขา สามารถที่จะขึ้นไปได้อีกหรือเปล่านะครับ เราก็ขยายเข้าไปดูก็ได้นะครับ ว่าตอนนี้เขา เป็นขาขึ้นยังไงนะครับ ว่า ลักษณะของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ จะไปดูใกล้ๆของเขานะครับว่า เขาจะบ่งบอกว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลงจะอะไรยังไงนะครับ โอเคนะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่า เขาอยู่โซนล่างๆของตัว Bollinger Band ครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะลงต่อไปนะครับ เมื่อราคาลงมาที่ตรงนี้ถึงตรงนี้เสร็จเขาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อราคาเขาลงมาต่ำสุดตรงนี้ สุดท้ายเขาก็ต้องค่อยๆดีดกลับขึ้นไป แล้วเมื่อ sideway ไปบนสุดไม่ได้เขาก็ต้อง sideway ลงมา down ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณถัดต่อจากนี้ไปมันก็จะลงไปที่ประมาณ 0015 นะครับ ก็ไปเจอกันตรงนั้นก็ได้นะครับ 0.0015 นะครับ เดี๋ยวจังหวะแบบนี้ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ลุงก็คิดว่าน่าจะหาทุนมาลงมาเข้าที่ 0.0010 นะครับ อันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ใน 4 ชั่วโมง ภายใน 4 ชั่วโมงก็อาจจะมีแนวโน้มเช่นนั้นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับก็ เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจทำใจเอาไว้นะครับ ทุกคนครับ ดู time frame day ก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ก็ ก่อนหน้านั้นมันก็เคยลงไปที่ 0.00 1 12 13 นะครับ เสียดายแหมลุงไม่รู้ไม่ทันนะครับ จังหวะนั้นนะครับ เสียดายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าที่ 0.0011 ได้แล้วก็โอ้โห จังหวะ ถือว่าได้หลายตังค์นะครับ ถ้าเกิดมีทุนนะครับ ก็ประเด็นครับสำคัญก็อยู่ที่ทุนนะครับ ทุกคน ประเด็นมันก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ อย่างไรซะนะครับ เราก็ยังคงยังมีความหวังนะครับ ทุกคนครับ มาดูเหรียญที่ลุงลงทุนไปนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จากที่ เราได้เคยดูกันไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดว่า เขา มีการบีบตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band เสร็จแล้ว เขาก็เริ่มสยายตัวออกนะครับ ถ้าเกิดเขาอยู่ด้านล่างเขาก็จะ มีราคากดลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะครับ เป้าถัดไปก็อยู่ที่ประมาณ 0.20 หรือ 0.19 นะครับ ราคาก็จะลงไปที่ตรงนั้นนะครับ แถมถ้าเราดูตรง MACD ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็ราคาก็ห่างออกจากเส้นสัญญาณนะครับ ฉะนั้น แน่นอนว่า เหรียญของตัว IOST ก็มีโอกาสที่จะลงมานะครับ เราก็ ประเด็นก็คืออย่าไปทำอะไรกับของเรานะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำแต่แรก ถ้าเกิดเราไม่ถอนทุนมาแต่แรกนะครับ ตอนนี้เราก็ทำอย่างเดียวก็คือลุงก็รอให้มันลงไปที่ 0.20 เพื่อ ลุงจะได้ช้อนนะครับ ช้อน ที่ต่ำๆหรือถัวเฉลี่ยที่ราคาต่ำๆแล้วพอมันดีดกลับขึ้นไป ก็ จะได้กำไรรวดเร็วนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่า ตัวนี้ลุงก็ลงไปประมาณ 5-6 พันบาทนะครับสำหรับตัว IOST นี่อยู่ที่ ลุงเข้าไปที่ 1.05 นะครับ ตอนนั้นก็ ประเด็นก็คือว่าเรา 1 คิดเร็วทำเร็วนะครับ มันก็ไม่ดีนะครับ การคิดเร็วทำเร็วบางครั้งมันก็ ถ้าเกิดเป็นจังหวะไม่ดีเราก็ต้องรอนานนะครับ ตอนนั้นก็คือเข้าไปที่ 1.05 แต่ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเกิดลุงจะถัวเฉลี่ยก็น่าจะถัวเฉลี่ยประมาณสัก 2-3 พันที่ ราคา 0.2 นะครับ เพราะว่าทุนลุงก็หาไม่ได้มากนะครับ ก็ค่อยๆหาไปนะครับ ก็รอจังหวะ จาก YouTube นี่แหละครับ ก็จะ ให้ทุนลุงนะครับ ลุงก็รอต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูเห็นไหมครับว่าตัวนี้เหรียญซิกเห็นไหมครับเขาลงมาจะสิ้นสุดแล้ว ตัวนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าจังหวะคือถ้าเกิดเข้าลงมาชนตรงด้านล่างของ linear regression นี้นะครับ ตัวไหนมาชนก่อนก็มีสิทธิ์ดีดกลับขึ้นไปก่อนนะครับ เราก็มารอดูว่าเหรียญซิกจะชนก่อนนะครับ linear regression ด้านล่างนี้นะครับ อีกประมาณ สัญญาณก็น่าจะประมาณปลายปลายอาทิตย์นี้นะครับ ก็คือเขาลงมาที่ตรงนี้ประมาณอีก 2-3 วันจะชนด้านล่างนะครับ พอชนด้านล่างเสร็จก็จะค่อยๆ ดีดกลับราคาขึ้นไปนะครับ เป็นสัญญาณการ rebound อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ เนื่องจากทำ new high new low ใหม่นะครับ พอทำ new low ใหม่เสร็จแล้ว ราคาก็มาชนตรงด้านล่างตรงนี้นะครับก็มาชนตรง linear regression ด้านล่าง ก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับการขึ้นการลงของราคานะครับเราก็ดูเอาง่ายแบบนี้นะครับ ดูย้อนกลับไปนะครับ เมื่อไหร่ที่เขาชนด้านล่าง เขาก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป จะสูงสุดหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่จังหวะนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าจังหวะแค่เกือบครึ่งหนึ่ง แล้วก็ ไหลลงมาตามลักษณะของเหรียญคริปโตที่ พากันลงนะครับ ก็ถ้าเกิดเราลองเทียบดูที่เหรียญ BTC นะครับ เหรียญ หลักของคริปโตนะครับ เทียบเขาดูนะครับ โอ้โห BTC ยิ่งลงหนักเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู BTC กันดีกว่านะครับ ว่าจังหวะเขาลงแบบนี้คือ ลงอย่างหนักแบบนี้คือราคาต้องร่วงอย่างหนักนะครับ ไม่เคยเห็น BTC ร่วงขนาดนี้นะครับ โอ้โห ลงมาอย่างโหดเลยนะครับ ลงมาอย่างโหดนะครับ ลุงก็เพิ่งเห็นนะครับว่าจังหวะของ BTC ลงมา อย่างลุยลุยเลยนะครับ ก็อาจจะลงมาที่ 60,000นะครับไอ้6แสนนะครับ ขออภัยนะครับ ลงมาที่ 600,000 ก่อนจะดีดตัวขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจังหวะของการ ลงมาที่ตรง linear regression ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงจังหวะนี้ก็คือต้องเข้าช้อนแล้วนะครับ ถึงจังหวะนี้ต้องเข้าช้อนแล้วก็ราคาก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไปนะครับ ที่1ล้าน1นะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ ทุกคนต้องจับตาดูให้ดีนะครับ เพราะว่า มันเป็นจังหวะของการที่จะ turnaround หรือ rebound กลับขึ้นไปนะครับ ของราคานะครับ ไม่เชื่อลองดูนะครับ นี่คือการพิสูจน์บอกว่าทฤษฎีของลุงนั้นเป็นไปได้นะครับ คือว่า พอเขาลงมาที่ ตรงบริเวณ linear regression ด้านล่างนี้นะครับ เมื่อลงมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ราคาต้องมีการ สวิงหรือดีดกลับขึ้นไปนะครับ rebound กลับขึ้นไปที่ 1 ล้านนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 700,000 703,000นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะ ดีจังหวะหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ายังคงลงต่อนี่ก็ ถือว่าโหดร้ายมากนะครับ ถ้าเกิดจะลงต่อนี่ สัญญาณคล้ายๆกับตัว เขาเรียกตัว LUNA ที่มันเคย ไหลลงทีละ 15% 30% นะครับ ร่วงลงไปนะครับ เราก็ต้อง จับตาดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ถึงจังหวะที่จะกระซวกคือกระซวกเข้าไปเพื่อ ทำกำไรนะครับ อย่างนี้น่ากระซวกมากนะครับ น่าจับตาแล้วก็น่าเข้าไป ช้อนอย่างมโหฬารนะครับ ยังไงก็แหมลุงคันไม้คันมืออยากจะมีทุนสัก100,000นะครับ ดีนะครับที่ลุงไม่มีทุนขนาด100,000ไม่งั้นลุงคง บาดเจ็บกันมากกว่านี้นะครับ นี่ขนาดมีทุนแค่พันหลักพันหลักร้อยนะครับลุงก็ยังบาดเจ็บไป เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นประเด็นก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกคนครับ เราก็มาระบายแล้วก็มาเล่าให้กันฟังนะครับ ถึง สาเหตุต่างๆนะครับ ว่าจากการลงคือเราต้องนั่งดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขาเห็นนะครับว่า เขาบีบเข้ามาแล้วเขาไม่สามารถที่จะยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาล่วงลงมาด้านล่าง เขาก็ เบ่งกำลังออกมาด้านล่าง นะครับ แต่ก็ประเด็นก็คือว่า เขาลงมาเส้น linear regression ด้านล่าง ถึงด้านล่างสุดแล้ว จังหวะถัดมาของเขาก็คือเขาจะต้องดีดกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่เชื่อรอดูนะครับว่าเขาจะดีดกลับขึ้นไป ยังไงนะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ หรือ BTC นี่นะครับ เขาจะมีโอกาสกลับขึ้นไปยังไงนะครับ ต้องมารอติดตามดูนะครับ ทุกคนเอาใจช่วยกันทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่มีเหรียญตอนนี้ BTC อยู่กี่เหรียญนะครับ ลุงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ลุงก็จะมีโอกาสที่จะแหมค่า ราคาขนาดนี้นะครับ ก็อยากจะได้สักเหรียญ2เหรียญเอาไว้ แต่ว่า เหรียญ2เหรียญก็เป็นรถคันหนึ่งนะครับเนี่ย700,000 กว่าบาทนะครับ ครับรถสบายๆนะครับ ได้รถคันหนึ่งนะครับ700,000 กว่าบาท ถ้าเกิดเราเข้าตรงนี้หรือเข้าที่600,000 กว่า แล้วก็มันก็ดีดกลับขึ้นไปที่ล้านหนึ่งก็ถือว่ากำไรทั้ง 400,000 นะครับ ถือว่ากำไรเยอะนะครับ จังหวะนี้คือต้องรอดูดีๆนะครับ จะมีวาฬ สักตัวที่โผล่ขึ้นมานะครับ เข้ามาแทรกแซงตลาดนะครับ พาเหรียญราคา ให้กลับพุ่งขึ้นไปนะครับ ลุงก็ น่าคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ หมายความว่าขอให้มีแบบนั้นนะครับ ทำกำไรได้อย่างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวโอ้สุดยอดเลยนะครับนี่ อีกเหรียญที่เราต้องสนใจนะครับก็คือตัว ETH นะครับ สำหรับราคานะครับก็ร่วงลงไปถึง 39,000 นะครับ ลงไปแบบ BTC ลงไปนะครับ จังหวะตัวนี้ก็ยังไม่สุดนะครับ ก็คือลงมาก็ยังคงลงได้อีกนะครับ เพราะจังหวะเขาจะลงมาที่ linear regression ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็ต้องรอวัน 2 วันนะครับ ว่าจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับสำหรับตัว ETH นะครับ ทีนี้ก็ดูถ้าเกิดเหรียญใหญ่ๆลงขนาดนี้นะครับต้องไปดู JFIN นะครับ เห็นไหมครับว่า JFIN นี้ ที่ลุงเคยกล่าวไว้ว่าจะลงไปต้องไปรอที่ประมาณราคา 20 กว่าบาท ตอนนี้ก็เริ่มเป็นจริงแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมว่า เขาลงมาตอนนี้อยู่ที่ 22.29 นะครับสำหรับ JFIN เราก็ ไม่ได้สาบแช่งหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เราดูจาก แนวโน้มของราคานะครับเราก็กราฟนะครับบ่งบอกว่าเขาจะมีแนวโน้มลงมาที่ 20 กว่าบาท แล้วตอนนี้ถึงตอนขั้นตอน ต้องเด้งกลับนะครับ หมายความว่า จังหวะถัดมาของเขาก็คือเมื่อเขาลงมาต่ำสุดเสร็จเขาต้องเจอเส้น linear regression ด้านล่าง แล้วเขาก็จะต้องดีดกลับขึ้นไปนะครับที่ราคา 40 บาทนะครับ ตัวของ JFIN Coin ครับทีนี้ก็ จังหวะมันจะเป็นเหมือนกันนะครับ ทุกคนครับดูดีๆ แล้วก็สังเกตกันดีๆนะครับ ตัวนี้เราจะต้องมี mindset ของการที่เป็นนักสืบนะครับ นักสืบก่อนหน้านี้ก็คือว่าราคานั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เขาลงมาแบบนี้แล้วชน ตัวด้านล่างของ linear regression ด้านล่างแบบนี้นะครับ และราคาถัดไปเป็นยังไงนะครับ ดูตามนั้นนะครับ ก็คืออย่างเช่น กลับไปดูที่เก่าๆนะครับ เมื่อเขาชน linear regression แต่ตัวนี้ก็คือว่าเป็นจังหวะเพิ่งเข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ เราก็ดูแล้วกันนะครับว่าเขาถ้าเกิดเขาต่ำสุดปุ๊บชนด้านล่างเสร็จเขาก็ต้อง sideway ขึ้นไปด้านบน เลยด้านบนหน่อยหนึ่งแต่สุดท้ายยังไงมันต้องกลับมาด้านล่าง เมื่อชนด้านล่างเสร็จเขาก็เด้งกลับขึ้นไปด้านบน เด้งกลับขึ้นไป แต่ประเด็นก็คือว่ามันไม่ขึ้นไปถึงด้านบนสุด มันก็ ลงมาด้านล่างก่อนนะครับ เพราะนั้นตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่อาจจะต้องเด้งกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ อันนี้เราก็ต้องรอดูจริงๆนะครับในวัน 2 วันนี้นะครับสำหรับตัวคริปโตหลาย ๆ ตัวนะครับเหรียญหลาย ๆ เหรียญนะครับ ก็ ต้องจับตามองกันดีดีๆนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ร่วงลงมาเหมือนกันนะครับ เดิมที คงไม่ร่วงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ราคานั้นยิ่งพุ่งขึ้นไปก็คือว่า ราคาใกล้เข้าไป 35 บาททุกขณะจิตแล้วนะครับ อย่างที่เคยเรียนให้ทราบว่าราคา เหรียญดอลลาร์นั้นจะ 35 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็ลุ้นกันได้เลยนะครับ ว่าจะถึง 35 บาทเมื่อไหร่ จากดูแนวโน้มแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบีบตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band พอบีบตัวเข้ามาเสร็จแล้วราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะยิ่งสยาย ผลักดันราคาขึ้นไปยิ่งสูงนะครับ ถ้าเกิดอยู่ด้านฝั่งด้านบนนะครับ มันก็จะผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าอยู่ฝั่งด้านล่างมันก็ยิ่งผลักราคาลงมา แต่ตอนนี้คือเป็น จังหวะดีของเหรียญแล้วนะครับ เหรียญเขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 35 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น จับตานะครับในน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนะครับ ราคาจะไปที่ 35 บาทนะครับ ประเด็นก็คือว่าเราก็ดีใจกับคนที่ ได้ทำการ short ขาขึ้น แล้วก็ เล่น forex เอาไว้นะครับ เราก็ดีใจด้วยนะครับ นี่เป็นขาขึ้นของเหรียญนะครับ ก็ ถ้าเกิดท่านได้ทำถ้าท่านได้ลงทุนท่านก็ได้ตังค์เยอะนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับที่ท่านได้ตังค์นะครับ ส่วนลุงนั้นก็ รอระยะรอรอบหลังนะครับลุงไม่รีบนะครับลุงก็จะรวยช้าๆค่อยๆรวยไปเรื่อยๆนะครับลุงก็ มีความหวังเท่านั้นนะครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องกล่าวนะครับ กล่าวอะไรครับ สักวันหนึ่งของเรานะครับเหรียญ LUNA นะครับกลับมาที่เหรียญ LUNA ของเรานะครับตัวนี้นะครับลุงก็จะรอเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ จังหวะถัดไปก็คิดว่าถ้าจะเข้าก็คือเข้าที่ราคา 0.0010 นะครับลุงจะรอเข้าที่ตรงนั้นนะครับทุกคน ก็ลุงก็รอเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับกับทุกคนนะครับขอให้ ลงทุนอย่างมีสตินะครับใช้ mindset ที่ดีนะครับ เราก็รู้จักจังหวะเขาก็จะเด้งขึ้นจะเด้งลงตอนไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ลุงก็อธิบายให้เห็นให้เข้าใจกันพอประมาณแล้วนะครับถ้าเกิดท่านเห็นก็ ลองคิดพลิกแพลงถึงกำไรว่าท่านจะเข้าแล้วก็เอากำไรออกตอนไหนยังไงก็ อยู่ที่ความสามารถส่วนตัวนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ลุง พอจะรู้นิดๆหน่อยๆนะครับงูปลานะครับไม่ได้รู้มากอะไรนะครับ ขนาดลุงพอรู้บ้างลุงก็ยังเป็นชาวดอยแล้วก็เป็นชาวเม่านะครับตัวใหญ่ด้วยตัวไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าราคาไม่เยอะนะครับ ก็อยากจะเป็นตัวเม่าใหญ่ๆสักทีหนึ่งนะก็อยากจะมี เขาเรียกมีทุนเยอะมากมายมหาศาลเข้ามานะครับก็เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ แล้วก็ฝากขอความกรุณานะครับถ้าอยากจะสนับสนุนลุงนะครับก็กรุณาสมัครสมาชิกของ Channel นี้เข้ามานะครับเพียงขั้นต่ำละ50 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ลุงก็จะนำไป เทรดให้ทุกท่านเห็นนะครับว่าลุงไปแก้ไขวิธีการแก้ไขของลุงก็คือ ลุงก็เข้าที่ราคาต่ำนะครับแล้วก็รอจังหวะให้มันดีดกลับขึ้นไปที่ราคาสูงลุงก็จะได้ ถอนทุนหรือทำกำไรบ้างนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนครับพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ